ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้หลงรักผู้ชายที่พูดเพราะอย่างเดียวนะคะ นอกจากคำพูดหวานๆแล้วเนี่ย ผู้ชายเนี่ยจะต้องมีคำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามันกระทบความรู้สึกเนาะแบบหยั่งรากลึก จนทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้รู้สึกปลอดภัยจังเลย รู้สึกมีความมั่นคง รู้สึกไว้วางใจได้ รู้สึกเชื่อถือได้นะคะ ภาษาทางจิตวิทยาเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า emotional resonance เนาะซึ่งเป็นคำพูดอะเชิงประมาณว่าหยั่งรากลึกลงไปอะทำให้เขารู้สึกแบบคนนี้แหละใช่เลยนะคะอ่ะอ่ะเดี๋ยวครูให้ตัวอย่างพวกเราสามประโยคนะคะอันนี้เป็นเชิงจิตวิทยาหมดเลยเนาะอ่ะประโยคแรกเวลาผมเหนื่อยเนี่ยแล้วคุณยังยิ้มให้ผมได้เนี่ยผมรู้สึกโชคดีที่สุดเลยอะที่มีคุณอยู่ตรงนี้นะคะผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาได้ยินประโยคนี้จากผู้ชายนะเขาจะรู้สึกเลยว่าที่ตรงนี้คือที่ที่เขารู้สึกมีคุณค่านึกออกไหมคะมันแบบแหมแค่ยิ้มหวานๆให้อะผู้ชายก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยในวันที่เขาเหนื่อยอะค่ะคุณรู้ไหมว่าหลายครอบครัวหรือว่าหลายคู่เนี่ยเราไม่เคยชมแฟนเรื่องนี้เลยนะยิ้มมาก็โอเคหน้าที่เธอต้องยิ้ม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอย่าลืมนะในวันที่คุณเหนื่อยเนี่ยมันจะมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่คุณหลุดไปอะนะคะอาจจะแบบฟึดฟัดหรืออารมณ์ไม่ดีหรือบางทีไปวีนใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเครียดไงทีนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขายิ้มกลับมาให้คุณน่ะคือเขาก็ต้องใช้เขาเรียกความเข้มแข็งทางใจเหมือนกันที่จะพยายามยิ้มให้กับคุณได้อะนึกออกไหมแบบคือไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้ชายต้องซาบซึ้งใจ appreciate กับมันโดยการให้คำชื่นชมกับเธอเรื่องนี้เหมือนกันว่าเออเราโชคดีจังเลยอะแม้กระทั่งว่าเราเหนื่อยเราเครียดคุณก็ยังยิ้มให้ผมได้ข้อที่สองค่ะคุณไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไรให้ผมประทับใจมากนักหรอกแค่คุณเป็นตัวเองแบบนี้ผมก็แพ้คุณอยู่แล้วอ่ะประโยคแบบนี้มันลดความกดดันนะคะหรือว่าลดความคาดหวังหรือลดเงื่อนไขของคนที่แบบจะถูกรักอะได้บอกไหมแม้จะรักสักทีนึงจะต้องมีเงื่อนไขต้องทำให้ประทับใจด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราอยู่เวอร์ชั่นที่แบบต้องมีเงื่อนไขการต้องทำนู่นทำนี่ให้แล้วคุณถึงจะขอบคุณคุณถึงจะรู้สึกประทับใจซึ่งกันและกันแบบนี้ความสัมพันธ์มันจะเหนื่อยมากนึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้หญิงเนี่ยเขาได้ยินว่าคุณน่ะรู้สึกว่าคุณยอมในตัวเธอเอ่อรู้สึกดีกับเธอประทับใจกับเธอแม้ว่าเธอเป็นอย่างเงี้ยของเธอเนี่ยก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยไม่มีเงื่อนไขอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยผู้หญิงมันจะไม่มีแรงกดดันที่จะต้องแบบพยายามพยายามพยายามตลอดเวลานึกออกใช่ไหมคะสิ่งนี้ครูจะบอกให้นะมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีมากๆในระดับลึกเลยนะต่อมาข้อที่สามนะคะผมไม่ได้ชอบคุณแค่วันที่คุณสวยสดใสแค่นั้นเนาะหรือไม่ได้ชอบคุณแค่วันที่คุณมีความสุขแค่นั้นแต่วันที่คุณไม่ไหวจริงๆอะหรือคุณมีอะไรที่ไม่สบายใจอะผมก็ชอบที่จะอยู่กับคุณเหมือนกันนะอ่ะผู้หญิงได้ยินแบบนี้เขารู้สึกเป็นยังไงเอ่ยรู้สึกมั่นคงค่ะรู้สึกว่าเออการอยู่กับคุณเนี่ยคุณแบบไม่ต้อง แค่สุขก็จะมาอยู่กับเราไงได้ออกว่ามันรู้สึกว่าเออคนนี้แหละใช่เลย อยู่กับเราได้ทั้งตอนที่มันทุกข์แล้วก็ตอนที่มันสุขอยู่ข้างๆเสมอเป็นลมใต้ปีกให้ตลอด อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่อย่างน้อยคือเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมคะ มันก็สามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกดีได้แล้วเนี่ยที่ครูเกรซพูดมาทั้งสามประโยคนี้มันใช้จิตวิทยาทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะครองใจคนอ่ะครูเกรซมีอีบุ๊กอยู่เล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้นะห้าร้อยประโยคพูดให้ผู้หญิงหลงรักนะคะซึ่งในอีบุ๊กชุดนี้จะรวบรวมประโยคไว้สำหรับคุยกับแฟนนะคะ คุยกับคนรักเนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เป็นแฟนกัน คบหาดูใจกันอยู่ หรือว่าคุณแต่งงานกันไปแล้ว ก็สามารถนำประโยคในอีบุ๊กอันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ครูเกรซยกตัวอย่างมาให้เป็นเชิงจิตวิทยาให้คุณเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ซึ่งรับรองว่าในนี้คุณได้ใช้แน่นอนนะคะ มีสถานการณ์จริงที่คุณต้องเจอแทบทุกวันเลย รวบรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว แต่การที่เราจะพูดให้ครองใจผู้หญิงหรือรักษาความสัมพันธ์ของเราอะค่ะ ให้มันอยู่ในแบบเลเวลที่ว่ามันไม่หงุดหงิดใจกันอะมันไม่ผิดใจกัน มันไม่รู้สึกรำคาญใจต่อกันอะคุณก็ต้องพูดให้เป็นพูดให้เก่งด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นศิลปะของการพูดเลยนะ ที่โอเคคิดว่าในอีบุ๊กอันนี้จะช่วยคุณได้มากๆเลยนะคะ พูดเนี่ยต้องแบบเราอย่าไปปิดใจผู้หญิง แต่คุณพูดคุณต้องให้เปิดใจเขา แล้วก็ทำให้เขาเป็นทีมเดียวกับคุณให้ได้นึกออกไหมความสัมพันธ์แบบนี้จะมีความสุขมากๆเลยนะ อีบุ๊กชุดนี้ราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ใครที่อยากจะได้ความรู้พรีเมียมแบบนี้นะ เอาไว้คุยกับผู้หญิงนะคะ ครูเกรซจัดโปรให้ทุกคนวันนี้นะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ติดต่อแอดมินไปตามช่องทางที่ครูขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เนาะ หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะคะ อีบุ๊กอันนี้ทุกคนกดอ่านในโทรศัพท์ได้เลย หรือว่าให้จะส่งทางอีเมลก็ได้นะคะ ยังไงก็แจ้งแอดมินดูนะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์มากๆนะ